เวลาทำไมมันไม่หายโกรธหายยาก มันหายยากที่เพราะมึงอยากไปแก้ ใช่ไหมเพราะมึงไปแก้เนี่ยมันเป็นเจตนามันเป็นกรรม มันเป็นเจตนา มึงอยากหาย อ่าแค่มึงแค่รู้ว่ามันโกรธมันก็หายเองของมันแหละ งั้นมึงก็บอกมึงโกรธอยู่ทั้งปีเลยนะมึงอย่าหายมันก็มันก็หายอยู่ดี มึงอย่าไปยุ่งกับมันทำไมความโกรธจริงไหมแค่รู้ จริงไหม เราอย่าไปแก้เลยค่ะเราตามรู้เฉยๆคำว่าวิปัสสนาเนี่ยไม่ใช่ไปคิด วิปัสสนาเรียกว่าตามรู้เรียกว่าสิกติ สังเกตมึงรู้จักคำว่าสังเกตไหมเห็นไหมสังเกตสภาวะดู รู้ นะไม่ใช่ไปแก้ไปไข ตามรู้ความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น จริงไหมดีก็รู้ชั่วก็รู้หนาวก็รู้แค่เนี้ย ใช่ไหมล่ะอ่าแต่ส่วนมากเราชอบไปเสือกยุ่ง พระพุทธเจ้าใช้คำว่าโลกของจิตย่อมเสือกย่อมใส่เห็นไหม เราทนไม่ได้ที่จะไปแก้มันนั่นเองพอไปแก้ปุ๊บมันเป็นเจตนามันเป็นกรรมทันทีมันก็หายยากเข้าใจไหมเหมือนความสงบเราอยากสงบเนี่ยมันไม่สงบหรอกเพราะความอยากไง